ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อดีตแข้งยกเซนเตอร์ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกวิลเลียมกาลัสอดีตนักเตะเชลซีและอาร์เซนอลออกมายกย่องอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสของลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในกองหลังตัวกลางที่ดีที่สุดในเมืองผู้ดียุคปัจจุบันกาลัสกล่าวว่าตอนนี้ผมคิดว่ากองหลังที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้คืออิบราฮิมาโกนาเต้ณเวลานี้ในฟอร์มปัจจุบันก็ต้องโกนาเต้เท่านั้นเขาพัฒนาขึ้นมากจากฤดูกาลที่แล้วเขาแข็งแกร่งมากตอนนี้ผมได้เห็นการเล่นแบบเต็มๆของเขาแล้วและผมเซอร์ไพรส์มันดูเหมือนว่าไม่มีใครอยากท้าทายเขาเมื่อคุณมีออร่าและแสดงผลงานออกมาแบบนั้นมันเป็นสิ่งที่พิเศษมากที่กองหลังควรจะมีผมแน่ใจว่ากองหน้าหรือปีกส่วนใหญ่ไม่ต้องการดวลกับเขาพวกเขาไม่ต้องการท้าทายโกนาเต้ในสนามเมื่อลิเวอร์พูลเล่นกับอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมกาเบรียลมาเตลลี่ไม่ต้องการท้าทายเขาชัดเจนเขารู้อยู่แล้วว่าเขากำลังจะแพ้การดวลครั้งนั้นถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปโกนาเต้จะเป็นกองหลังดีที่สุดในโลก เขาจะอยู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมพรีเมียร์ลีกแห่งปีแน่นอน ในซีซั่นนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีลงเล่นพรีเมียร์ลีกให้ลิเวอร์พูลไปแล้ว สิบเอ็ด เกมและพาทีมเก็บได้ถึง หก คลีนชีทพร้อมกับรั้งจ่าฝูงอย่างน่าประทับใจ กูรูอัปเดตอนาคตตัวรุกแฟรงก์เฟิร์ตท่ามกลางข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลคริสโตฟมิเชลนักข่าวจาก สปอร์ตวัน ดอท ดี อี สื่อประเทศเยอรมันรายงานว่าโอมามามุชหัวหอกชาวอียิปต์ของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตจะยังคงอยู่กับทีมต่อไปในตลาดหน้าหนาวแม้จะตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลอย่างหนักก็ตามมิเชลกล่าวว่าโอมามามุชเป็นผู้เล่นที่ดุดันและความเร็วเขาเปี่ยมไปด้วยพลังงานสามารถเลี้ยงบอลยิงหนักและจ่ายบอลแม่นยำนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเป็นคนที่รับมอบหมายให้เตะมุมและยิงฟรีคิกกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต มามุชเป็นเหมือนกองหน้าตัวต่ำซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเก็บบอลได้ในแนวลึกและพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วได้นอกจากนี้เขายังเป็นสามารถสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมโดยทำไปแล้ว สิบหก แอสซิสต์จาก ห้าสิบเจ็ด นัดให้กับไอทรัค ตอนนี้ผมมั่นใจว่าเขาสามารถเดินตามรอยเท้าของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้แต่เราไม่สามารถเปรียบเทียบเขากับซาลาห์ในวันนี้ได้ ซาลาห์ไม่ได้พัฒนาแบบก้าวกระโดดจนกระทั่งเขาอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก ปี ตอนนี้มามุชอยู่ในวัยที่เหมาะสมที่สุดในการก้าวไปอีกขั้นใช่แล้ววิธีการพัฒนาของเขามันเป็นไปได้ที่จะได้ยืนจุดเดียวกับซาลาห์ตามข้อมูลปัจจุบันของเราไอทักต้องการเงินอย่างน้อย หกสิบ ล้านยูโรบวกโบนัสดังนั้นมันเป็นจำนวนที่แพงมากๆผมคิดว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไปในช่วงตลาดเดือนมกราคมมาคุตเครสเช่ผู้อำนวยการกีฬาของไอทักระบุอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการเก็บทีมชุดนี้ไว้ด้วยกันในช่วงฤดูหนาว มามุชเองก็รู้สึกสบายใจและตัดสินใจอย่างชัดเจนว่าจะอยู่กับไอทักไปจนถึงซัมเมอร์แน่นอนว่าคุณไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีข้อเสนอมหาศาลมาวางบนโต๊ะแต่ขณะนี้ยังไม่มีข้อบ่งชี้ว่าเขาจะย้ายออกไปในช่วงฤดูหนาว บี จี Sport รายงานว่าควันหลงหลังจบเกมที่ทีมชาติอุรุกวัยเอาชนะทีมชาติโคลอมเบีย สามต่อสอง เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ซึ่งเกมนี้ดูเดือดมากจริงๆสำหรับการพบกันอีกครั้งของทั้งสองทีม และมีดราม่ากันตลอดเกือบทั้งเกม โดยเฉพาะในช่วงทดเจ็บนาทีที่ หนึ่งร้อย ที่ทีมชาติอุรุกวัยได้ประตูชัย จากนั้นหลังจบเกมก็มีการปะทะกันระหว่างทั้งสองทีมนิดหน่อย แต่ไฮไลท์ไปอยู่ที่การปะทะคารมกันของสองนักเตะลิเวอร์พูลอย่างดาร์วิน นูนเญซและหลุยส์ ดิอาซที่ดูจะมีการถกเถียงกันแบบชุดใหญ่เลยทีเดียว แน่นอนว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนซี้กันรวมอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ด้วย ทั้งคู่เป็นกลุ่มบอยแบนด์อเมริกาใต้ด้วยกัน สงสัยงานนี้กลับมาคงต้องมีการเคลียร์ใจกันหน่อยนะ สเตฟาน บายสติดกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลเผยว่าสโมสรนั้นพูดคุยกับเขาตลอดเวลาพร้อมให้คำแนะนำเรื่องการดูแลร่างกายของตัวเอง นอกจากนี้ยังบอกว่าเขาจะต้องเลือกระหว่างเล่นชิงแชมป์ยุโรปกับทีมชาติสเปน ยู ยี่สิบเอ็ด หรืออยู่เซาบวกแล้วได้ลงเล่นชิงแชมป์สโมสรโลก พร้อมยอมรับว่าอาจจะขออยู่ต่อเพื่อลงเล่นในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกปีหน้าที่เซาบวกได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันบายสติดกล่าวว่าผมกำลังหาโอกาสในการลงสนามหลังจากบาดเจ็บยาวมาผมต้องลงเล่น ผมตัดสินใจย้ายมาเซาบวกเพราะคิดว่าจะได้ลงสนาม และตอนนี้ก็ได้ลงเล่นอยู่ ทางฝั่งลิเวอร์พูลเองติดต่อมาเกือบทุกสัปดาห์ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ และยังให้คำแนะนำด้านกายภาพ เพื่อจะไม่ผมกลับมาเจ็บแบบเดิมซ้ำอีก บายสติดกลับมาติดทีมชาติสเปนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี และมีโอกาสติดทีมลุยศึกชิงแชมป์ยูโรปีหน้า อย่างไรก็ตามก็ต้องตัดสินใจว่าระหว่างรายการดังกล่าว กับการอยู่เซาบวกต่อเพื่อเล่นศึกชิงแชมป์สโมสรโลกจะเลือกรายการไหน ด้วยความที่อยู่กับเซาบวกและลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นชิงแชมป์สโมสรโลก ฉะนั้นผมมีตัวเลือกว่าจะกลับไปลิเวอร์พูลหรือไปสโมสรโลกกับเซาบวก ถ้ากลับมาลิเวอร์พูลก็มีโอกาสเล่นทีมชาติ นั่นคือสิ่งที่ผมตื่นเต้นมาก เพราะปีก่อนผมพลาดโอลิมปิกเกมและชิงแชมป์ยุโรปครั้งล่าสุดเพราะอาการบาดเจ็บ และยังไม่เคยไปรายการแบบนี้กับทีมชาติมาก่อน ซึ่งรอโอกาสที่จะได้ไปอยู่ ซาลาห์ย้อนรอยเหตุการณ์สุดกดดันในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบเก้า โมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกซูเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์ของลิเวอร์พูลยอมรับรู้สึกกดดันสุดๆ จากจังหวะยิงจุดโทษซึ่งเป็นประตูขึ้นนำให้หงส์แดงในเกมรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่เอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ สองต่อศูนย์ ดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีเล่าว่าผมเปลี่ยนใจว่าจะยิงบอลไปตรงไหนตอนที่วิ่ง ผมฝึกซ้อมทั้งสัปดาห์ในการยิงไปอีกด้านหนึ่ง และผมก็วิ่งเข้ามาเพื่อที่จะยิง แต่ผมก็เปลี่ยนใจในนาทีสุดท้ายและรู้สึกแย่มากๆ หลังจากนั้นแม้กระทั่งจนถึงตอนนี้ก็ตาม ทุกครั้งที่เห็นตัวเองยิงจุดโทษลูกนั้น ผมจะพูดกับตัวเองเสมอว่าทำไมฉันถึงเปลี่ยนใจ เพราะบางครั้งเมื่อคุณตัดสินใจแล้วฝึกซ้อมได้ดีมาก และพลาดในการแข่งขันจริง คุณไม่รู้สึกแย่กับมัน ผมพยายามทำทุกอย่างแล้ว และบางทีอาจโชคไม่ดี แต่เมื่อคุณเปลี่ยนใจในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นมันเป็นเพราะมีความกดดันมากจริงๆถ้าพูดตามตรงผมแค่พยายามสงบสติอารมณ์และพูดกับตัวเองว่าแค่ยิงบอลเข้าไปในตะข่ายเท่านั้นเองซึ่งบางครั้งใช่เลยผมเปลี่ยนใจเลือกอีกทิศทางหนึ่งอย่างไรก็ตามในเกมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราไม่ควรทำแบบนั้นผมไม่ได้คาดหวังให้มันเกิดขึ้นในเกมแบบนี้แต่สุดท้ายผมกลับเลือกที่จะทำมันซาลาห์กล่าวทิ้งท้าย วาตารุเอ็นโดกองกลางจอมขยันของลิเวอร์พูลออกมายอมรับการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชที่แอนฟิลด์ทำให้โอกาสในการลงสนามของเขานั้นน้อยลงแต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าพร้อมจะทุ่มเทเต็มที่เพื่อการกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงอีกครั้งในส่วนของเกมรุกอาร์เนอร์ สล็อตเน้นเรื่องตำแหน่งมากกว่าเขาเป็นโค้ชประเภทที่พิถีพิถันมากกับผู้เล่นแต่ละคนและกำหนดว่าควรเล่นในตำแหน่งใดแน่นอนว่าเมื่อคุณไม่ได้ลงเล่นผู้คนจะคอยถามถึงความรู้สึกในการเล่นของคุณหรือว่ามันส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของคุณหรือไม่ผมไม่ได้ลงเล่นแต่ผมฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อรักษาสภาพร่างกายของตัวเองและในฐานะกัปตันผมรู้สึกว่าผมต้องแสดงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในการกลับไปเล่นให้กับทีมชาติ เพื่อให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นผมแค่ต้องเล่นด้วยความมั่นใจผมรู้สึกว่าเมื่อผมไม่ได้ลงเล่นทุกคนจะจับตาดูฟอร์มการเล่นของผมอย่างใกล้ชิดดังนั้นผมต้องรักษาฟอร์มการเล่นให้สูงและมั่นใจว่าผมทุ่มเทเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ็นโดกล่าว Counter Pressure และ Breaking the Line รายงานว่าไม่น่าเชื่อว่าเพียงแค่ สาม เดือนครึ่ง เบนโดกปีกวัย สิบเก้า ปีจะพัฒนาและยกระดับตัวเองได้ขนาดนี้ หลังการย้ายยืมตัวไปอยู่กับมิดเดิลสโบภายใต้การคุมทีมของไมเคิลคาริก และสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งปีกขวาได้แทบจะในทันที และมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมก้าวกระโดดขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของตารางในเดอะแชมเปี้ยนชิพและเกมล่าสุดในนามทีมชาติสกอตแลนด์ที่เอาชนะทีมชาติโครเอเชีย หนึ่งต่อศูนย์ ในค่ำคืนที่ผ่านมา เบนโดก็แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาได้เป็นอย่างดีจากประสบการณ์ในการได้ลงเล่นฟุตบอลอย่างต่อเนื่องเวลานี้ ซึ่งในเกมนี้มีจังหวะที่โดกต้องปะทะกับยอสโก กวาเดีโอที่เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายและทำได้ดีมาโดยตลอด แต่เกมนี้มันเป็นอะไรที่ยากสำหรับการตามประกบดาวรุ่งลิเวอร์พูลรายนี้มาก และมีช็อตสำคัญสำคัญที่ปีกดาวรุ่งสกอตแลนด์เอาชนะได้แบบน่าทึ่งอีกด้วยและหลังจบเกมนี้เบนโดกก็เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในสนาม และคว้ารางวัล Man of the Match ไปครองในที่สุด ตำนานทั้งนั้นบังโมเผยชื่อสี่ฮีโร่ในดวงใจโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกของลิเวอร์พูลเปิดเผยรายชื่อสี่ตำนานนักเตะในดวงใจโดยรวมถึงฟรานเชสโก ตอตติอดีตเพื่อนร่วมทีม อาร์ เอส โรม่าด้วยแน่นอนว่าบังโมคือหนึ่งในว่าที่ตำนานของวงการลูกหนังจากผลงานระหว่างค้าแข่งกับลิเวอร์พูลอย่างไรก็ดีระหว่างที่เขาเติบโตขึ้นมานั้นมีนักเตะหลายคนที่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เขาในการลงสนามบนเส้นทางพ่อค้าแข่งเมื่อถูกถามถึงตำนานที่ชื่นชอบนั้นซาลาห์ตอบว่าผมชอบแนวทางการเล่นของโรนัลโดของบราซิลและซีดานกับตอตติคนเหล่านี้คือคนที่ผมชอบดูพวกเขาแค่สนุกไปกับเกม คริสเตียโน โรนัลโดก็เป็นหนึ่งในคนที่ผมดูตอนเริ่มต้นเล่นในยุโรป คุณเห็นวิธีที่เขาทุ่มเทกับทุกอย่างในวงการฟุตบอล ซึ่งมันเข้มข้นมาก แนวทางที่เขาดูแลตัวเอง คุณสามารถมองเห็นได้ทุกอย่างจากตัวเลขของเขา นี่คือคนที่ผมเฝ้าดูตอนที่ผมยังเด็ก และผมหวังว่าจะได้เล่นกับพวกเขาสักเกม หรือเป็นเหมือนพวกเขาในวันใดวันหนึ่ง ผมมีโอกาสที่ดีที่ได้เล่นกับตอตติ และผมเล่นกับเขาที่กรุงโรมนานถึงสองปี มันคือช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อ เอาจริงๆเขาสุดยอดมากเลยนะ เทคนิคของเขาโคตรสุดเลย เป็นคนที่ดีมากจริงๆ ด้วยเช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ